สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากข้างนอก ก็เลยเข้ามานั่งคุยในบ้านค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย เป็นเรื่องของน้องสาวคนหนึ่ง เธอแต่งงานกับสามีอเมริกาค่ะ อยู่กันมา 15 ปี มีลูก 4 คนแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น เธอเข้ามาโพสต์ เธอก็เริ่มบอกเลยว่า เข้ามาโพสต์น่ะ แล้วก็อย่าคอมเมนต์ด่ากันเลยนะ ตอนนี้ใจเธอบางมากเลย ใจเธอบางมากเลยเนี่ย เธอก็พูดถึง เธอเข้าใจนะ อยู่อเมริกา ถ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย ทรัพย์สมบัติอะไรที่มันได้มาเนี่ย มันต้องแบ่งกัน 50-50% แต่ที่เธอสงสัย เธอก็ได้เงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง เขาให้ไปปลูกบ้านที่ไทยค่ะ ก็เลยสงสัยว่า ไอ้เงินก้อนเนี้ย มันจะเป็นอะไร สาเหตุที่เธอต้องพูดเรื่องนี้ ต้องถามเรื่องนี้ ก็เพราะว่า ถึงแม้แต่งงานกันมา 15 ปีแล้วมีลูก 4 คน สามีกลับกลายเป็น sugar daddy ค่ะ เขาไปติดเด็กค่ะ แล้วก็หลงใหลในตัวเด็กมาก ปรากฏว่ามาบอกภรรยาว่า ฉันขอหย่า อยู่มา 15 ปีมีลูก 4 คนแล้วเนี่ย ภรรยาเนี่ย ก็โอเคแหละ ความสุขของเธออยากหย่า เธอก็หย่าไป แต่สิ่งที่เธอต้องการคือ ความมั่นคงในชีวิตของเธอและลูก ที่เสียเวลามาตั้ง 15 ปีนั่นเอง ตอนที่อยู่ด้วยกัน เธอก็ทำมาหากินค่ะ แต่ทำงานออนไลน์ เธอเป็นทุกอย่างเลย เป็นแม่ของลูก เป็นภรรยา เป็นแม่บ้าน เป็นคนล้างจาน เป็นคนทำอาหาร แล้วก็หาเงินออนไลน์เข้ามาเจือจุนในครอบครัว เธอแน่ใจว่าเธอไม่ต้องการให้เขาเป็นคนหาเงินเข้าบ้านคนเดียว คนอะไรเก่งจริงๆ ทำหน้าที่ในบ้านแล้ว ยังหาเงินเข้ามาเจือจุนในครอบครัวอีกด้วย เธอบอกว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันน่ะ เธอก็ไม่เคยคิดนะ เรื่องหย่า เพราะคิดอยู่เสมอว่าสามีทำหน้าที่เป็นพ่อที่ดีที่สุดแล้ว แล้วก็คิดว่าเราก็คงจะอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละ เป็นเพื่อนที่ดีกันตลอดไป เพราะอยู่กันมานานละเรื่องอื่นมันคงไม่สำคัญแหละ ขอให้เข้าใจและคุยกันรู้เรื่อง และก็ใช้ชีวิตกันเป็นเพื่อนอยู่ร่วมกัน ถ้ารู้แบบนี้นะ ตอนที่อยู่ร่วมกันมาเนี่ยไอ้ทรัพย์สมบัติเนี่ย เธอก็คงจะกอบโกยและถ่ายเท แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งหลังจาก 15 ปีเขาจะมาบอกว่า ขอหย่า คนหนึ่งก็เข้ามาคอมเมนต์บอกเธอว่า ใช่ตามกฎหมายอเมริกานะ ทรัพย์สินนะมันก็ต้องแบ่งคนละ 50-50 เนาะแต่ถ้าเขาซื้อหรือเขาให้เงินอะไรเราเนี่ย ไปซื้อทรัพย์สินลงทุนที่ไทยเนี่ย เราไม่ต้องตกลงไปให้เขาหรอก ไม่ต้องมาบอกว่ามีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ เป็นแบบนี้แล้วก็ต้องทำแบบนี้แหละ เราเรียกมันว่าสินสอดหรือของขวัญที่เขาให้อะแหละ ถึงเขาจะมีหลักฐานพอเพียงให้ทนายมาฟ้อง เชื่อเหอะ ถ้าเขาอยากจะไปแบ่งทรัพย์สมบัติที่ไทยด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ และคิดว่าการที่เขามาขอหย่าเพื่อไปดูแลเด็กเล็กๆ <laughs> เด็กสาวน้อย เขาคงจะไม่อยากมาเรื่องมากด้วยการไปทำเรื่องฟ้องร้องหรือขอแบ่งสมบัติที่ไทย เพราะฉะนั้นเรื่องสมบัติที่ไทยก็พอทำใจให้มันสบายๆได้ ไม่ต้องเป็นห่วง คนที่โพสต์เธอเองเธอก็บอกนะ บางทีนะ เธอเองก็อยู่มาในเพจเนี้ยนานแล้ว ไอ้ปัญหาเรื่องของครอบครัวเนี่ย มันก็มีกันทุกบ้านแหละ แต่ไม่อยากมาคอมเมนต์ อะไรที่แก้ปัญหาเองได้ เธอก็แก้ไป แต่เธอมากระซิบบอกน้องคนนี้ว่า ถ้าอยากจะมีเพื่อนคุย หรืออยากจะปรึกษาอะไรก็ inbox มาคุยกัน เพราะเธอบอกว่าอยากจะได้เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาของเธอเนี่ย มาช่วยแก้ปัญหาหากเป็นไปได้ น่ารักจริงเลย ส่วนอีกคนนึงเข้ามาก็บอกว่า ถ้าคุณอยากจะมีรักใหม่ คุณอยากจะเป็น sugar dad เขาคงไม่บอกงี้นะ เขาอยากแต่งงานใหม่อยากจะหย่า ก็ลองคุยกันดูเพื่อข้อตกลง เพราะเรามีลูกต้องรับผิดชอบ ก็หวังว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็อายุมากแล้วเนอะมาอยู่เพื่อเป็นคนรับใช้เขาตั้ง 15 ปี ก็ขอให้คุยกันแล้วเข้าใจอะไรที่ควรแบ่งปันหรือให้กับเธอได้ ก็ควรจะให้หรือดีไม่ดี เธอก็ควรจะไปแต่ตัวแหละ อีกคนนึงเข้ามาบอกว่า ขนาดนี้ต้องเอาทุกอย่างเลยค่ะ ลูกตั้ง4 คน เอาให้เหลือกางเกงในตัวเดียว <laughs> ให้เหลือกางเกงในตัวเดียวเลย ดูซิว่าผู้หญิงอ่ะเขาจะเอาไหมใครแต่งงานกับฝรั่งไม่อยากได้เงินฝรั่งก็ช่างหัวมัน แต่เราเนี่ยแหละ เอาผัวฝรั่งเพราะเงิน เพราะเขาดีเราก็ดีตอบใช่ เพราะเขาดีเราก็ดีตอบ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องไม่เสียเวลา มีผัวฝรั่งแบบต้องกลับไปใช้ชีวิตลำบากอีก กรณีอยู่มานานจนป่านนี้ละไอการเริ่มต้นชีวิตใหม่น่ะมันไม่ใช่ง่าย และการเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ยมันต้องมีเงิน เราไม่จำเป็นจะต้องไปหาสามีใหม่ แต่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรา เราก็ต้องมีทรัพย์สิน มีค่าเสียเวลาที่เราเสียไป ไม่งั้นเหรอ แต่งงานกับคนถีบสำล้อที่ไทยไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ถือว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เธอบอกว่าฉันเนี่ยแหละ มาได้แค่5 เดือน ผัวโอนให้ทุกอย่างเลยค่ะ ของแท้สำหรับการหาผัวฝรั่งสู้ๆนะ ให้ไปแค่กางเกงในตัวเดียวพอ กอดกอดกอด คุณเข้มแข็งมากเลย กล้าหาญมากที่จะมาโพสต์เรื่องนี้ นี่นะคะเวลาที่สาวไทยกับหนุ่มอเมริกาเขามีปัญหาอะไรก็จะเข้ามาโพสต์ การเข้ามาโพสต์เนี่ยมันก็คือเป็นประโยชน์ต่อคนที่อยู่ในกลุ่มในบ้าน และที่สำคัญเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นโพสต์ ก็จะมาช่วยกันคอมเมนต์ หลายๆคนเข้ามาให้กำลังใจ หลายๆคนเข้ามาให้คำแนะนำเราอะถึงจะไปอยู่นาน น้องคนนี้ถึงจะมาอยู่ 15 ปี ไม่ใช่จะรู้ทุกอย่าง อย่างน้อยการคอมเมนต์ การให้คำแนะนำ ของเพื่อนๆ ของคนในกลุ่ม ของคนที่มีประสบการณ์ ก็จะช่วยให้เธอพอที่จะคิดและหาทางออกได้ เนี่ยแหละ วันหนึ่งเราจะไปรู้ได้ยังไง ในช่วงเวลา 15 ปีที่ผ่านมา อาจจะเป็นความรักที่รักกันแบบครอบครัว รักกันเพราะเราอยู่ด้วยกันมานาน แต่วันหนึ่ง ความใจอ่อน ความไม่เข้มแข็ง ความไม่ใจแข็งพอ ความไม่มั่นคงของใครบางคนก็อาจจะทำให้เราจำเป็นจะต้องหย่ากัน เพราะฉะนั้น คิดให้รอบคอบ คิดให้ดี เข้ามาปรึกษาหารือกัน เพื่อหาทางออกของปัญหาครอบครัว นั่นแหละค่ะ เป็นเรื่องราวของคนไทยสาวไทยในสหรัฐอเมริกาที่แต่งงานกับหนุ่มอเมริกัน ไม่ว่าจะสาวหนุ่มแก่ บางครั้งเราก็ประสบพบปัญหาที่เราคิดไม่ออก หาทางไม่ออก ก็มาโพสต์เพื่อหาที่พึ่งทางใจ ฟังคำแนะนำ ขอบคุณมากสำหรับการที่แวะเข้ามารับชม รับฟังคลิปของป้าอ้อย แล้วเราจะมาฟังกันใหม่ว่า พรุ่งนี้จะเอาเรื่องราวดีๆ อะไรมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับวันนี้อ้อเดี๋ยวชมบ้านป้าอ้อยก่อน ได้โอกาสนั่งคุยในบ้าน นี่ค่ะ บรรดากวางนะคะ มีข้างในห้องอีก 5 หัว คุณลุงชอบมากค่ะ การไปยิงธนู หรือการไปนั่งห้างล่าสัตว์ สมัยหนุ่มๆค่ะ สมัยเนี้ยก็ยังทำอยู่ แต่ก็ลดปริมาณลงแล้วนะคะ อันนี้เป็นบ้านของเรานะคะ บ้านของเราสองคนเป็นบ้านชั้นเดียว ในบ้านก็จะเรียบๆง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ ไม่มีอะไรหวือหวา เฟอร์นิเจอร์ก็ราคาถูกๆ อันนั้นเป็นเตาผิงแก๊สค่ะ จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้เขามีเตาที่ใช้ฟืนเนาะ แล้วคุณลุงก็เอาออกหรือไงเนี่ยแหละป้าอ้อยก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ป้าอ้อยชอบนะ ใช้ฟืนมันคลาสสิกดี แต่สมัยนี้นะคะ ความรวดเร็วก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนห้องนอนก็อยู่ข้างในนู้นค่ะ ห้องที่ป้าอ้อยนั่งทำงานก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกันค่ะ วันหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย.